สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC บอสโจ FC เสียนนท์ FC สาวน้อยทุกคนทุกท่านสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ <coughs> จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับผลงานการแสดงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมา น้องก็ได้แสดงอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร พ่อแม่แม่และพี่น้อง FC เขตอำเภอเลิงนกทาก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจอย่างอบอุ่นและหนาแน่นเมื่อคืนนี้ ถือว่าสุดยอดมาก และสำหรับวันนี้ <coughs> น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะเดินทางไปทำการแสดงอยู่ เทศบาลตำบลโพธิ์กระสัง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นอำเภอ ใกล้ชายแดนสำหรับอำเภอขุนหาญ และพี่น้องแถวอำเภอใกล้ๆก็ขอเรียนเชิญมาให้กำลังใจ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราด้วยครับสำหรับค่ำคืนนี้ ก็จะทำการแสดงอยู่ที่เทศบาลตำบลโพธิ์กระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษคือเป็นพื้นที่อำเภอติดชายแดน ของเรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ตอนเกือบค่ำคืนนี้ และสำหรับคลิปนี้ส.โรจน์อุบลก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม